ณดินแดนอันห่างไกลจากผู้คน มีหุบเขาลึกลับที่ผู้เฒ่าผู้แก่เรียกกันว่าเขาพระเมรุ ที่นั่นมีตำนานเล่าว่า ในอดีตกาลหุบเขาแห่งนี้เป็นสนามรบระหว่างยักษ์สองตน การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณหุบเขาพระเมรุที่ว่าเป็นเส้นแบ่งแดนระหว่างโลกมนุษย์และโลกแห่งเทวดา บนเขานั้นมีศาลหินทิพย์อันเป็นที่เก็บแก้วจักรพรรดิเป็นแก้วศักดิ์สิทธิ์ที่ว่ากันว่า ผู้ใดได้ครอบครองจะมีอำนาจเหนือทั้งสามโลก ท้าวเวสสุวรรณจึงได้จัดตั้งผู้พิทักษ์ขึ้นสองตน ให้เฝ้าอยู่คนละฟากของหุบเขา ได้แก่ ทศมาลา ยักษ์เขียวผู้มีเมตตามั่นถือธรรมะ และวายุคราม ยักษ์แดงผู้ทรงพลัง ทั้งสองคอยคุ้มครองแก้วจักรพรรดิได้เป็นอย่างดี ร่วมกันต่อสู้นับครั้งไม่ถ้วน จนเป็นสหายร่วมรบ แต่อยู่มาวันหนึ่ง วายุครามเกิดความเบื่อหน่ายกับการเฝ้าหุบเขา วายุครามจึงเกิดความโลภอยากได้แก้วจักรพรรดิไว้เป็นของตน เพื่อที่จะได้ครอบครองทั้งสามโลก และไม่ต้องเฝ้าหุบเขาอีกต่อไป วายุครามจึงไปชักชวนทศมาลา วายุครามพูดว่า ทัศมาลา เจ้าไม่เบื่อหรือเฝ้าหุบเขามาเป็นร้อยร้อยๆปี เหตุใดเราต้องรับใช้สวรรค์ ทั้งที่เราก็มีฤทธิ์มีเขี้ยวเล็บ ทำไมเราไม่เอาแก้วจักรพรรดิมาเป็นของเรา แล้วครองทั้งสามโลกไปด้วยกัน ทศมาลาตอบด้วยน้ำเสียงนิ่งสงบ เราปกป้องโลกไม่ใช่ครอบครองมัน หากเจ้าแปลพัก ข้าจะต้องหยุดเจ้า วายุครามรู้ดีว่าทศมาลาไม่มีทางร่วมมือด้วย จึงไม่ได้โต้ต่อไป แล้ววายุครามก็หันหลังเดินจากไป วายุครามจึงคิดแผนการขโมยแก้วจักรพรรดิในตอนที่ทศมาลาเผลอ คืนหนึ่ง วายุครามได้แอบเข้าไปที่ศาลหินทิพย์เพื่อที่จะขโมยแก้วจักรพล แต่ทศมาลารู้จักนิสัยของวายุครามดี จึงเฝ้าระวังอยู่ตลอดเวลา เขาแอบตามวายุครามไปเพื่อที่จะได้จับวายุครามได้คาหนังคาเขา ขณะที่วายุครามกำลังจะหยิบแก้วจักรพรรดิทศมาลาก็โผล่มาแล้วพูดว่า เจ้าจะขโมยจริง ๆ งั้นหรือ วายุครามโต้กลับ ใช่ ข้าจะครองทั้งสามโลก ถ้าเจ้าแน่จริง เจ้าก็ต้องหยุดข้าได้ ยักษ์ทั้งสองเปิดฉากการต่อสู้ วายุครามใช้ดาบเพลิงฟันทุกอย่างที่ขวางหน้า ทศมาลาใช้กระบองสายฟ้าฟันโต้ตอบ ทั้งสองปะทะกันอย่างดุเดือด เสียงฟาดฟันดังสะท้านทั้งป่า เขาพระเมรุสั่นสวัย ทั้งสองใช้วิชาอาคมต่อสู้กัน3 วัน3 คืน ยังไม่รู้ผลแพ้ชนะ แต่ยิ่งสู้กันนานวันเท่าใด แก้วจักรพรรดิที่ศาลหินก็เริ่มหม่นแสงและร้าวแตก ทันใดนั้น เสียงอันศักดิ์สิทธิ์ของท้าวเวสสุวรรณก็ดังลงมาจากฟ้า เมื่อผู้เฝ้าธรรมแปรเปลี่ยนเป็นผู้ชิงอำนาจสมบัติ ก็ไม่ควรอยู่กับใคร สิ้นเสียงนั้น แก้วจักรพรรดิแตกสลายกลายเป็นฝุ่นแสงปลิวไปทั่วเขา เมื่อทั้งสองเห็นแก้วจักรพรรดิแตกสลาย ทั้งสองก็หยุดต่อสู้กัน วายุครามครุ่นคิดว่าตนเองนั้นทำอะไรลงไป เขาทรุดลงร้องไห้เพราะรู้ว่าความโลภของตนทำลายทุกอย่าง ทศมาลาถึงแม้จะบาดเจ็บ ก็ยังเดินมาหาพร้อมกล่าวว่า เจ้าผิด แต่เจ้ากลับใจได้ ขอเพียงเจ้ายอมรับและยอมไถ่บาป ทั้งสองนอนสลบเพราะความเหนื่อยล้า เมื่อทั้งสองฟื้นจากอาการบาดเจ็บ ทั้งสองจึงร่วมกันสร้างศาลใหม่จากหินที่เหลือของศาลเดิม และสาบานต่อกันว่า จะเฝ้าศีลไม่เฝ้าทรัพย์
ขอบคุณสำหรับการรับชม ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ